วันนี้จะพาคุณไปเจาะลึก รถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงสุดในตอนนี้ นี่คือ JAECoo ไฟว์ EV รถไฟฟ้าที่ไม่ได้มาแค่ แต่มาเพื่อเปลี่ยนทุกนิยามของการเดินทางของคุณ ภายนอก กระจังหน้าแบบทึบ ลบดีไซน์ที่ซ้ำซากของรถ อี วี แบบเดิมๆ ถึงเวลาแล้วที่จะเปลี่ยนมุมมองใหม่ พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ล้ำสมัย ล้ออัลลอยดีไซน์พิเศษ ภายในห้องโดยสาร แค่ก้าวเข้าไปก็สัมผัสได้ถึงความพรีเมียม ภายในกว้างขวาง เบาะที่นั่งสุดหรู ปรับได้แบบมัลติโหมด และพื้นที่เก็บของที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาด และนี่คือไฮไลท์หลังคา Panoramic Sunroof ที่กว้างจนแทบจะกลืนเข้าไปกับท้องฟ้า ให้คุณรู้สึกเหมือนขับอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เทคโนโลยีอัดแน่นมาเต็มคัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ กล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และฟังก์ชันแสดงภาพใต้พื้นรถ ห้าร้อยสี่สิบ องศา หน้าจอแสดงผลกลางขนาด สิบสามจุดสอง นิ้ว หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาขนาดใหญ่ เครื่องเสียงโซนี่ แปด ลำโพง ในรุ่น Max รองรับ Wireless Android Auto และ Apple CarPlay สมรรถนะและแบตเตอรี่ มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ขับเคลื่อนล้อหน้า กำลังสูงสุด สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยแปดสิบแปด นิวตันเมตร อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางสูงสุดที่วิ่งได้ สี่ร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี การชาร์จไฟ ชาร์จ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน ยี่สิบ นาที ไม่ใช่แค่สวยงาม แต่ยังแข็งแกร่ง การออกแบบภายนอกดูบึกบึน พร้อมล้อแม็กดีไซน์สปอร์ต ที่บอกเลยว่า ขับไปไหนมีแต่คนมอง JAECoo ไฟว์ EV ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของอนาคตการขับขี่ ดีไซน์ที่โดดเด่น ฟังก์ชันที่เหนือกว่า และสมรรถนะที่พร้อมตอบทุกโจทย์การเดินทางของคุณ ถ้าคุณพร้อมจะสัมผัสประสบการณ์การขับขี่ที่แตกต่างอย่างแท้จริง มาทดลองได้ที่ชาญ อี วี สว่างแดนดิน